สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพามาทำขนมปั้นสิบนะคะ วัตถุดิบมีดังนี้เลย แป้งสาลีนะคะ ในคลิปเราจะใช้หนึ่งกิโลนะคะ แป้งสาลีตาปลาหมึกดำค่ะ แล้วก็จะมีน้ำปูนใสนะคะ สองร้อยสี่สิบกรัม น้ำตาลทราย สามช้อนโต๊ะ เกลือป่น หนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำมันพืช สองร้อยแปดสิบกรัมนะคะ น้ำเย็นจัด หนึ่งร้อยหกสิบกรัม ขั้นตอนมีดังนี้จ้า ใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งนะคะ แล้วก็คนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันสักพักหนึ่งนะคะ <coughs> แล้วก็ทำเป็นหลุมๆตรงกลางนะคะ แล้วเราก็จะใส่ส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะคะ มีน้ำปูนใสนะคะ น้ำเย็นจัด ที่เราใส่น้ำเย็นจัดก็คือ เพื่อให้ขนมเรามีความกรุบกรอบมากยิ่งขึ้นนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้ว พอเข้ากันแล้วเราจะทำการนวดนะคะ จะนวดแป้งนะคะ ใช้เวลานวดก็ประมาณสิบนาทีนะคะ นวดให้เข้ากันนะคะ พอแป้งได้ที่แล้วก็จะมีความยืดหยุ่นนะคะ เราจะเช็คได้แบบนี้นะคะ จะมีความยืดหยุ่นนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะพักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราต้องพักแป้งอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง เราจะแบ่งแป้งเป็นส่วนๆไว้นะคะ เป็น แล้วเราก็จะใส่ถุงไว้นะคะ เพื่อง่ายต่อการนำออกมาใช้ตอนที่เราออกมาปั้นนะคะ ในระหว่างที่เราพักแป้งนี้นะคะ เราก็จะมาปั้นไส้นะคะ ในคลิปเราจะใช้เป็นไส้สับปะรดนะคะ พอเราพักแป้งได้ที่แล้ว เราก็จะออกมาปั้นเลยนะคะ การปั้นขนมปั้นสิบนี้ก็ปั้นง่ายๆนะคะ ทำแป้งแบนๆนะคะ ก็เอาไส้ที่เราปั้นเป็นชิ้นไว้นะคะ เป็นก้อนๆไว้ นี่นะคะ ทำแบบนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้เลย ขนมนี้ทำง่ายมากๆนะคะ แต่จะใช้เวลาเสียเวลาในการปั้นนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมีผู้ช่วยมีลูกมือช่วยนี่ก็จะทำให้ร่นระยะเวลาในการปั้นได้เร็วขึ้นนะคะ เราจะปั้นอย่างนี้ไปจนเสร็จนะคะเพื่อนๆ พอเราปั้นเสร็จนะคะ เราก็จะพักไว้ อันนี้ก็คือเราพักไว้จน เนี่ยนะคะ ได้ที่แล้ว ตัวขนมจะมีความใสๆขึ้นมานะคะ ก็คือเราต้องพักขนมไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราปั้นเสร็จ ไม่ใช่ว่าปั้นเสร็จแล้วจะทอดได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมาเตรียมการทอดนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ เปิดไฟใช้ไฟ ใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ ก็คือให้น้ำมัน ร้อน แต่ไม่ต้องร้อนจัดนะคะ พอเริ่มร้อนแล้วก็สามารถใส่ขนมลงไปได้เลย แล้วก็จะต้องคนตลอดเวลานะคะ เพื่อไม่ให้ขนม เอ่อ ด้านที่ติดกับก้นกระทะไหม้นะคะ แล้วก็จะทำให้ขนมสุกทั่วถึงสีสวยงามนะคะ อันนี้ก็คือได้ที่แล้วเห็นไหมคะ ไม่ต้องให้สีแบบเข้มมากนะคะ เพราะว่าพอเราเอาขึ้นมาพักไว้ ขนมมันจะสีเข้มเข้าไปขึ้นไปอีก ระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าในในตัวขนมจะมีความร้อน อยู่แล้วนะคะ สีสันสวยงามเลยนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนการทอดก็จะต้อง ใจเย็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขนมลงชุดต่อไปได้เลย การทอดก็ ไม่ควรใส่ขนมเยอะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้สีไม่สม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆ นี่มาชิมกันเลย ความกรุบกรอบก็จะประมาณนี้นะคะ แพ็คใส่ถุงค่ะเพื่อนๆ รอให้เย็นสนิทก่อนนะคะ แล้วค่อยแพ็คใส่ถุงนะคะ อันนี้การแพ็คใส่ถุงก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะคะ แล้วแต่แพ็กเกจแต่ละคนได้เลย แต่เราจะทำแบบนี้นะคะ นี่ กิ๊บเก๋ไป ขายเป็นขนมเป็นของฝากอะไรอย่างนี้ได้นะคะเพื่อนๆ ขนมนี้เก็บได้นานมาก ลองทำดูนะคะ